ตอนหักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้
สุดยอดไปเลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง เงินทองไหลมา ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง อยากลองโดนการลงโทษของราชินี
สหายอดทนไว้
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
เจ้าร้ายกาจมาก
รักนิรันดร์
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย กิเลนน้อยมาแล้ว อยากลองโดนการลง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
กิเลนน้อย กิเลนนำโชค
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
สุดยอดไปเลย
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
เปลือกหอยไข่
เงินทองไหลมา อยากลองโดนการลงโทษ ขอร้อง อย่าตีเขาเลย รักนิรันดร์
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
สุดยอดไปเลย สหายอดทนไว้
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เปลือกหอยไข่
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
รักนิรันดร์ ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้ ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย เงินทองไหลมา กิเลนน้อยมาแล้ว
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
อยากลองโดนการลง
เปลือกหอยไข่มุก
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม สุดยอดไปเลย
ความหวาดกลัวในใจ ขอร้อง อย่าตีเขาเลย ถ้วยสมบัติสมบัติทอง
สมบัติ
อาหารเย็นอีกแล้ว
สมบัติกิเลนน้อย กิเลนนำโชค
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมา สุดยอดไปเลย
ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง